แจ้งข่าวด่วนรัฐบาลตอบชัดต้องรู้ค่ะ 5 กันยายน 2565 นี้ บังคับใช้จริงหรือไม่นั่งกระบะหลังต้องคาดเข็มขัดนิรภัย หากพี่น้องประชาชนฝ่าฝืนปรับ 2,000 บาท ติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารกันในช่องค่ะ แจ้งข่าวด่วนพี่น้องประชาชน พี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนทั่วประเทศค่ะ วันนี้อัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดจากทางรัฐบาลนะคะสำหรับวันที่ 5 กันยายนนี้นั่งแคปกระบะต้องคาดเข็มขัดนิรภัยหากไม่ทำตามกฎจราจรฝ่าฝืนปรับ 2,000 บาท ซึ่งรายละเอียดข้อมูลข่าวสารล่าสุดสำนักงานตำรวจแห่งชาติชี้แจงเป็นข้อมูลที่คลาดเคลื่อน ส่วนรายละเอียดจะเป็นแบบไหนพี่น้องประชาชนทั่วประเทศฟังด่วนค่ะ มีผลบังคับใช้เมื่อไหร่อย่างไร และจะโดนปรับฝ่าฝืน 2,000 บาทหรือไม่ วันนี้มีข้อมูลข่าวสารมาฝากคุณผู้ชม หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะคะ วันนี้อัปเดตความคืบหน้าล่าสุดนะคะ จากการแจ้งข้อมูลของทางรัฐบาลสำหรับกระแสข่าว ในเรื่องของวันที่ 5 กันยายนนี้ที่จะถึงนี้นะคะ คนที่นั่งแคปกระบะต้องคาดเข็มขัดนิรภัย และที่สำคัญค่ะ หากฝ่าฝืนกฎหมายจะโดนปรับที่ 2,000 บาท ล่าสุดค่ะเพจของนางสาวรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกรัฐบาล ออกมายืนยันในการให้ข้อมูลคาดเคลื่อนนะคะว่าวันที่ 5 กันยายน 2565 นี้ คนนั่งแคปกระบะต้องคาดเข็มขัดนิรภัยกำหนดคนนั่งแถวหน้าต้องคาด ส่วนผู้โดยสารอยู่ระหว่างการพิจารณาร่างประกาศอีกครั้งหนึ่ง 90 วันค่ะตามที่มีผู้ตั้งกระทู้ในเว็บไซต์พันทิประบุว่าหลังวันที่ 5 กันยายน 2565 นี้ กฎหมายมีผู้บังคับใช้ให้เบาะที่ 2 ต้องคาดเข็มขัดนิรภัย ซึ่งถ้าหากฝ่าฝืนปรับที่ 2,000 บาทนะคะ กรรมจึงมาตกอยู่ที่กระบะแคปที่ไม่มีเข็มขัดนิรภัย และออกแบบมาเพื่อเป็นการใส่ของไม่ได้มีที่นั่งไว้ให้นั่งนั่นเองค่ะ ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นกระแสข่าวทำให้พี่น้องประชาชนวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักเลยนะคะคุณผู้ชมสำหรับคนที่มีรถกระบะที่มีแคปค่ะ ล่าสุดทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ออกมาชี้แจงนะคะว่าเป็นข้อมูลคาดเคลื่อน เนื่องจากว่าพระราชบัญญัติจราจรทางบกฉบับที่ 13 พ.ศ. 2565 จะมีการเริ่มบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 5 กันยายน 2565 โดยตำรวจจะประกาศนะคะ จะมีการออกประกาศเกี่ยวกับการโดยสารในกลุ่มรถที่มีที่นั่งที่ไม่สามารถติดตั้งเข็มขัดนิรภัยได้ภายใน 90 วัน นับตั้งแต่วันที่พรบนะคะมีผลบังคับใช้ซึ่งจะครบกำหนดในวันที่ 4 ธันวาคม 2565 ค่ะ ซึ่งถ้าหากพูดง่ายๆก็ในปัจจุบันนี้ก็ยังอยู่ระหว่างการยกร่างประกาศนะคะ โดยมีเนื้อหาในส่วนของรถกระบะแคปค่ะ กำหนดให้รัดเข็มขัดนิรภัยเฉพาะแถวหน้า ส่วนของแคปที่ไม่ต้องรัดเข็มขัดนิรภัยแต่กำหนดให้ผู้โดยสารไม่เกิน 2 คนหรือว่า 3 คน ซึ่งอยู่ระหว่างการพิจารณาของคณะทำงาน ส่วนข้อบังคับนะคะที่ไม่ต้องออกประกาศหรือว่าทำระเบียบก็จะบังคับใช้ได้เลย ในวันที่ 5 กันยายน 2565 เช่น การร่วมกลุ่มมั่วสุมเพื่อแข่งขันรถในทางตั้งแต่ 5 คันขึ้นไป ถือว่าเป็นการกระทำผิดกฎหมายนะคะ พยายามแข่งขันรถแล้วก็การเพิ่มโทษผู้กระทำผิดซ้ำเมาแล้วขับที่ทำผิดซ้ำภายใน 2 ปีนั่นเองค่ะเอาละค่ะ ถือว่าเป็นข่าวด่วนล่าสุดนะคะ ที่ทางรัฐบาลออกมาให้ข้อมูลนะคะสำหรับวันที่ 5 กันยายนนี้ ตอนนี้อยู่ระหว่างการยกร่างประกาศโดยมีเนื้อหาส่วนของกระบะแคปนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะคุณผู้ชมมีผลบังคับใช้ซึ่งจะครบกำหนดในวันที่ 4 ธันวาคมนี้ จึงนำข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชม หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ